อะไรเนี่ย นี่เราอยู่ไหนกัน challenge สุดเหลือเชื่อกำลังรอพวกเธออยู่ พวกเธอต้องแสดงความสามารถพิเศษออกมา นั่นก็คือการวาดรูป ในรอบแรกพวกเธอต้องวาดรูป Pop It คนที่วาดได้ดีที่สุดภายในหนึ่งนาทีจะได้รับของเล่นเจ๋งๆนี้ไปเลย เอาละเริ่มวาดได้ แต่ไม่ใช่ด้วยสีนะ แต่เป็นลูกกวาด Skittles ว้าว นี่มันเจ๋งไปเลย เวลาของพวกเธอเดินแล้ว เริ่มได้ นายบอกว่าเริ่มเหรอ งั้นฉันขอเพิ่มเติมกับลูกกวาดของโปรดกันนะ ลูกกวาด Skittles สีสันสดใส มันจะทำให้รูปของฉันออกมาสวยงาม ฉันว่าฉันทำได้ ฉันมีความคิดที่ดีกว่า
Yes!
แล้วถ้าฉันเปลี่ยนลูกกวาดเป็นสีจริงๆล่ะ ฉันต้องใช้จานสีและก็น้ำนิดหน่อย เรียบร้อย ตอนนี้ฉันก็มีสีหลากหลายสี เริ่มจากสีเหลือง มาลองวาดกัน มันออกมาดูดีมากเลย
Yes!
นี่ไม่มีทาง ฉันไม่ยอมให้เจชนะแน่นอน เธอบอกว่าใช้น้ำสินะ อืม ฉันก็ทำได้ ดูสิว่ามันสวยขนาดไหน นี่คือรูปที่ชนะแน่นอนในรอบนี้
Wow!
โอ้ไม่นะฉันจะทำยังไงดี ฉันบังเอิญกินลูกกวาดหมดแล้ว ว้าว บาร์บี้ บางทีฉันจะเอารูปของเธอมา ไม่ได้ยะ ฉันพยายามหนักมาก เอามือไปนะ
What?
เอาล่ะพวกเธอหมดเวลาแล้วเชื่อพวกเราสิว่าเธอวาดอะไรออกมา นี่นายชอบไหม นี่เราเล่นหรือเปล่านายไม่ได้วาดอะไรเลย
No.
ให้ตายสิก็ Skittles มันอร่อยมากนี่นะ ฉันพยายามหนักมากแต่น้ำทำให้กระดาษทะลุเลย
What?
ตอนนี้หัวใจไปกองที่โต๊ะแล้ว งั้นรูปของเธอก็ไม่สำเร็จ แล้วของฉันล่ะ ว้าวเจน เธอคือศิลปินตัวจริง ฉันคิดว่าเห็นได้ชัดแล้วว่าใครชนะ เจนเธอเอา Pop It ยันยักษ์ไปเลย ทำไมรางวัลคงเป็นของฉันต่างหากเหลือของฉัน แอนดี้เธออยากแบ่ง Pop It กันไหม
Yes! What?
เอาสิ อย่าแตะนะ ก็ได้ก็ได้โทษทีเจน บาร์บี้ห้ามฉันเล่นนะ ทำไมเราต้องใช้ซอสเยอะขนาดนี้ เพราะว่าครั้งนี้พวกเธอจะวาดรูปด้วยซอส และรางวัลของพวกเธอครั้งนี้ก็คือปลา และพวกเธอมีเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้น ฉันว่าเราต้องพยายามให้หนักขึ้น เพราะว่านี่มันคือกฎ รางวัลดีๆไปแก่คนที่วาดที่สวยที่สุด ส่วนรางวัลได้แย่ก็เป็นของคนที่วาดได้แย่ที่สุด ครั้งนี้ฉันจะไม่กินมันแน่นอน
What?
ฉันอยากชนะ
What?
แอนดี้ทานโทษนะ แต่เธอยังขยับมาใส่ฉันเต็มไปหมดเลย โอ้โทษทีนะเจน ฉันไม่ทันสังเกต ไม่เป็นไรหรอก เธอกำลังทำอะไรนะช่วยเธอเหรอ ฉันก็แค่รู้สึกผิด ตอนนี้ก็ถึงเวลาลงมือแล้ว ฉันจะใช้ซอสอันไหนดีนะ ดูเหมือนว่าไม่ต้องเลือกแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน มันเป็นตัวเลือกที่ดีเลย ฉันบอกว่ามันออกมาเป็นปลาสวยๆแอนดี้เธอทำได้ดีมาก ปลาของเธอดูดีมากเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาของฉัน แล้วฉันจะวาดรูปได้ด้วยนิ้วของฉันเลย ฉันเอาชนะพวกเธอได้ง่าย แต่มาลองชิมกันหน่อยดีกว่า โอ้ว้าว อร่อยจัง เอาล่ะ เสร็จแล้ว แถมซอสก็หมดแล้ว ฉันบอกว่ามันจะไม่หล่นลงมานะ โอ้ไม่จริง ฉันทำมันลงไป รูปฉันเช้งหมดเลย พวกเธอหยุดได้ ถึงเวลาแสดงผลงานของพวกเธอแล้ว
What?
หมดเวลาแล้วเหรอ ให้ตายฉันยังไม่ได้วาดเลย เจนเธอเริ่มก่อน เจนทำได้ดีมาก ฉันชอบรูปของเธอมากเลย อันนี้ดูนั่นสิ มันสวยมากเลย เธอไม่ควรไว้ใจฉันมากเกินไป นายชอบงานของฉันไหม ฉันพยายามเต็มที่เลย
You.
ฉันคิดว่ามันตลกเหรอ อะไรกัน แล้วรูปของฉันหายไปไหน ฉันว่าบาร์บี้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ บาร์บี้ งานของเธอกลางๆนะ เจนทำได้ดีกว่า เธอทำได้ยังไงบาร์บี้ ฉันไม่อยากแพ้นี่ แอนดี้เอาปลาไป บางทีครั้งต่อไปเธอจะพยายามให้มากขึ้น
You. Come on!
แต่ฉันเกลียดปลา ไม่ต้องห่วง ฉันรู้วิธีช่วยเธอ ฉันมีที่เผามาด้วย เธอสามารถทำอาหารกลางวันอร่อยๆจากปลาตัวนี้ได้
Yes!
แล้วมันใช้ยังไงล่ะ ต้องเปิดยังไงนะ โอ้ ฉันรู้แล้วโทษทีนะบาร์บี้ เจนเธอนี่ฉลาดสุดๆ ดูสิมันน่ากินขนาดไหน มันจะยิ่งดีกว่าและอร่อยกว่าถ้าเราเพิ่มผักลงไปสักนิด และทุกอย่างมันก็สมบูรณ์แบบ เจนเธอนี่มันอัจฉริยะจริงๆน่าอร่อยจัง รอบนี้รางวัลค่อนข้างแปลกแต่ว่าหรูหราสุดๆชุดเดรสแสนสวยรอพวกเธออยู่ ว้าวสวยจัง นี่พวกเธอได้ยินฉันไหม ฉันได้ยินนายและเลิกคุยได้แล้วถึงเวลาวาดได้ เวลากำลังเดิน ว้าวฉันไม่เคยใช้ปากกาสามดีมาก่อนเลย ฉันด้วยแต่ฉันว่าฉันทำได้ มันออกมาสวยมากฉันว่าปากกาสามดีใช้งานได้ง่ายกว่าที่คิด แต่ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น ก่อนอื่นต้องสร้างชิ้นส่วนแต่ละชิ้นแยกกัน ฉันว่าฉันทำได้ดีมากเลย ฉันว่าฉันจะเริ่มจากส่วนบนก่อน
Cool!
ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้นอีก ฉันไม่สนชุดเดรสนั่นหรอก ฉันวาดรถดีกว่า มันจะต้องดูเท่และเร็ว
Awesome!
ดูสิว่ามันเท่ขนาดไหน เธอทำตัวเหมือนเด็กเลย ฉันว่าชุดเดรสของฉันมันออกมาสวยมาก โอ้ไม่นะ มันยังแข็งแรงไม่พอ นี่แอนดี้เธอใช้ปากกาสามดีเก่งมากเลย บางทีเธออาจจะช่วยฉันได้เหมือนกัน ได้สิแน่นอน เด็กผู้ชายจะรู้อะไรเกี่ยวกับการทำชุดเดรส เอาล่ะพวกเธอแสดงให้ฉันดูพวกเธอทำอะไรบ้าง เวลาหมดลงแล้ว ว้าวแอนดี้นายทำให้ฉันทึ่งไปเลย เออแต่มันไม่ใช่ของฉันนะ แต่บาร์บี้เธอทำให้ฉันผิดหวัง และไอ้ครึ่งที่เหลือของชุดอยู่ไหน เอาไม่นะฉันนึกว่ามันติดกันอยู่ โทษทีแต่ชุดของฉันก็หลุดเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องใหญ่ยังไงฉันก็ตัดสินใจให้แอนดี้เป็นผู้ชนะไปแล้ว ยินดีด้วยกับชุดใหม่ของนาย เออไม่เอานะ นี่มันแย่มากเลย แอนดี้เธอกำลังจะเป็นดาวในอินสตาแน่นอน <laughs> ฉันคือพระราชาของวังนี้ แต่มงกุฎจะเป็นของพวกเธอภายในหนึ่งนาทีถ้าเธอวาดรูปออกมาได้สวยนะ ฉันชอบมงกุฎแบบนั้นมากๆเลย อ๋อใช่เจนมงกุฎดูเหมาะกับเธอมาก พอกันทีคู่รัก เวลาของเธอกำลังเดิน เร็วเข้า แล้วเราจะวาดด้วยเครื่องสำอางได้ยังไง
Oh my
ฉันไม่รู้วิธีใช้มันด้วยซ้ำ
Hey!
ฉันว่ารูปของฉันต้องออกมาสวยแน่ๆ แอนดี้เอาลิปสติกออกมาวาดรูปสิ โอ้ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ในจุดนี้พวกเขาต้องเอาชนะฉันแน่ๆฉันจะทำยังไงดี อ๋อ นี่ไงล่ะ glitter สีทองพวกนี้ช่วยฉันได้แน่นอน
What?
นี่นี่มันอะไรนะ ฮะฮะฮะเชะเอาไม่นะฉันขอโทษเจนฉันไม่ตั้งใจไม่ใช่ฉันจริงๆนะ ตอนนี้รูปของฉันพังหมดแล้ว ฮะสมควรแล้ว เอารูปของฉันไปสิฉันให้เธอไม่ต้องห่วงนะ ขอบคุณเธอนี่มันสุภาพบุรุษจริงๆ ตอนนี้ฉันก็แค่ตกแต่งเพิ่มนิดหน่อย
Okay.
ฉันจะทำมงกุฎจากรูปของเธอเหมือนกันแต่เป็นการพับกระดาษนะ นี่มันดีกว่าการวาดรูปซะอีก ตอนนี้พวกเขาไม่เหลือเวลาวาดมงกุฎสวยๆแล้ว และฉันก็มีโอกาสอีกเยอะเลย ฉันคิดว่าใส่ glitter ลงไปน่าจะสมบูรณ์แบบ และฉันว่าฉันต้องชนะแน่นอน ที่เหลือแค่ใส่ glitter ลงไป มันสวยมาก ว้าวยอดไปเลย ก็มันคือมงกุฎของฉันนี่นา ทุกคนถึงเวลาโชว์ผลงานชิ้นเอกของพวกเธอแล้ว เจนนี่มันไม่ดีเลย เธอทำได้ดีกว่านี้นะ
Hey!
ส่วนฉันพับโอริกามิมันเจ๋งใช่ไหม สวยดีแต่ฉันอยากได้รูปวาด แบบของฉัน นั่นเยี่ยมไปเลยทำได้ดีมากบาร์บี้นี่คือมงกุฎที่เดียวที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลยดังนั้นถ้าคือคนที่ได้รางวัลไป ว้าว
Oh my God!
ตอนนี้ฉันก็เป็นเจ้าหญิงตัวจริงแล้วไม่เหมือนเจน ตอนนี้ฉันก็แค่ต้องรอให้เจ้าชายมาหา โอ้เขาอยู่นี่ ว้าวมาเร็วมากเจ้าชายที่รักจะพาฉันไปอาณาจักรของคุณไหม ฮ่าฮ่าอาณาจักรสิว เอาไม่นะฮ่า แล้วรู้อะไรไหมเจนฉันก็เป็นมงกุฎให้เธอเหมือนกัน มันอาจจะไม่ทำมาจากทองแต่มันทำด้วยความรัก แล้วก็มีดอกไม้สำหรับเธอด้วย ขอบคุณนะแอนดี้ งั้นไปกินไอศครีมกันเถอะ แน่นอนไปสิ ฉันว่าในที่สุดฉันกำลังคิดค้นช็อกโกแลตที่ไม่มีวันหมด ฉันรู้สึกว่าในถ้วยมันยังไม่พอ ไม่ เธอกำลังทำลายทุกอย่าง ไม่หรอก อ๋อฉันเลยไม่มีสิ่งผิดปกติกับช็อกโกแลต มันกำลังเคลื่อนไหว ว้าว ช็อกโกแลตมันเพิ่งระเบิด เอ่อ เธอมีช็อกโกแลตเต็มหน้าไปหมดเลย ฮ่าฮ่า เธอด้วย แต่แปลกจัง แม้แต่ไอโฟนของฉันก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เหมือนช็อกโกแลตแท่งเลย ดูสิ มันคือช็อกโกแลต แถมมันยังอร่อยด้วย จริงเหรอ เธอโกหกหรือเปล่า ขอฉันลองหน่อย มันยอดไปเลย ว้าว ดูสิ ทองของจริง ฉันก็ได้เหมือนกัน แต่ฉันว่ามีใครในพวกเราได้ช็อกโกแลต ทองก้อนของฉันกลิ่นหอมมาก บอกว่าเป็นฉันนะ งั้นก็ลองสิ ใช่ ฉันได้ช็อกโกแลต ฉันไม่ต้องการทองหรอก จริงเหรอ บางทีฉันอาจจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ฉันรู้สึกได้ แล้วเธอชอบไหม มันเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า ไม่ และไม่ พอกัดมันฟันฉันก็หลุดหมดเลย ใช่ เธอได้รับผลกระทบสุดๆ แต่ไม่ต้องห่วง ฉันมีแผน เธออาจจะไม่รู้แต่ฉันเคยเรียนหมอฟันมาก่อน อาปากกว้างๆ ฉันจะซ่อมมันให้เหมือนใหม่เลย ไม่ ฉันจะซ่อมมันด้วยทองของเธอ ว้าว ขอบคุณมากนะ ไม่เป็นไร นี่มันงานช้างเลย ครั้งนี้มาปิดตากันเถอะอเล็กซ์ แบบนี้มันจะสนุกยิ่งขึ้น ก็นี่มันง่ายมากเลย เอาไม่นะ ฉันได้พริก หวังว่าอเล็กซ์จะกินให้อร่อยนะ ปล่อยให้เขาจัดการมันดีกว่า เอาละมาเปิดฝากัน ฉันได้พริกที่ทำจากช็อกโกแลต เอาไม่นะ ฉันได้ของจริง มันต้องเผ็ดสุดๆ แต่เธอก็รู้อยู่แล้วนี่ เอางั้นฉันจะลองพริกหวานๆของฉันแล้วนะ ฉันว่าฉันคงไม่มีทางเลือกหรอกมั้ง แปลกจัง มันไม่เผ็ดเลย ดูสิ มันทำมาจากช็อกโกแลต เดี๋ยวก่อนนะ บาร์บี้ เธอแน่ใจนะว่าของเธออร่อยอะ
Oh no!
ฮะ เอาไม่นะอ้าวมันพริกอยู่ข้างใน ช่วยด้วย ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี ฉันว่าน้ำจะช่วยได้
Okay.
อ๋อนั่นมันน้ำร้อน มันร้อน โทษที เดี๋ยวฉันกลับมานะ ระหว่างที่เธอไปงั้นฉันช่วยตัวเองก่อน เฮ้ยเขายังชั่วหน่อย นี่ไงฉันเอานมมาเป็นถังเลยเพื่อเธอ ปิดตาไว้นะ ไม่ ฉันหายเผ็ดตั้งนานแล้วอเล็กซ์ ว้าว Pop It เจ๋ง มันคือของเล่นคลายเครียดที่เยี่ยมมาก เห็นด้วย มันดีที่สุดเลย แต่เธอไม่คิดมันแปลกๆหรอที่เราได้ของจริงทั้งคู่น่ะ หนึ่งในพวกเราต้องได้ช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอ ฉันลองของฉันแล้ว แต่มันกินไม่ได้ ดูสิ มีเครื่องหมายคำถามอยู่ด้วย น่าสนใจดี ของฉันก็มีเหมือนกัน มากดมันกันเถอะ นี่แหละที่ฉันกำลังพูดถึง ตอนนี้ฉันได้ทั้งของเล่นและก็เค้กที่ทำมาจากช็อกโกแลต โอ้ มันเต็มไปด้วยของอร่อย นี่สิความฝันที่เป็นจริง ช็อกโกแลตรสนมของโปรดฉันเลย โอ้ ฉันว่าฉันสามารถเอาช็อกโกแลตและ Pop It ของฉันมาสนุกด้วยกันได้ Bingo! นี่เป็นแม่พิมพ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับทำช็อกโกแลตเจ๋งๆเลย ฉันต้องการแค่อีกอย่างเดียว เสร็จแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ฉันก็มี Pop It ที่ทำมาจากช็อกโกแลตน่ากินสุดๆ อย่างน้อยก็ขอฉันกัดสักคำ ไม่มีทางหรอกยะ เธอแค่นั่งเฉยๆแล้วพยายามอย่าอิจฉานะ ยายตะกละ แล้วก็ทำไมฉันถึงนั่งอยู่เฉยๆนะ ฉันก็มีโค้กเหมือนกัน ฉันแค่เทมันลงใน Pop It ของฉัน ที่เหลือก็ทำตามที่บาร์บี้ทำ เธอทำอะไรเจ๋งๆแบบฉันไม่ได้หรอก เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน โอ๊ย เจ็บนะ ดูสิว่าเธอทำมันลงไป ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันก็แค่รีบกินไอติมโคคาโคล่าแสนอร่อยของฉัน ฉันว่าฉันน่าจะลองบ้าง เอาสิ ฉันแบ่งให้ก็ได้ อีกอย่างฉันคิดว่ามันเหนียวมากเลย งั้นฉันขอกินช็อกโกแลตของเธอดีกว่า เพราะเธอคงกินไม่ได้แล้ว งั้นฉันจะจัดการมันเอง เอาละดูเหมือนว่าเธอต้องการความช่วยเหลือจากฉัน ฉันคิดว่ามันสนุกดี ฉันด้วย เยี่ยม กระบองเพชร ฉันต้องการมันพอดี ฉันก็ได้กระบองเพชรเหมือนกัน มันมีหนามเยอะมาก อ๋อแถมยังคมอีกด้วย จริงเหรอ งั้นฉันต้องระวังสุดๆตอนฉันเช็คของฉัน เยี่ยม ฉันจะกินหนามของมันก่อน อร่อยอะพวกมันไม่ใช่หนามแต่เป็นขนม แล้วฉันจะกินให้หมดเลย อืม มันเป็นกระบองเพชรที่อร่อยมากเลย ขโมย อ้าว หนามคุกกี้ของฉันหมดแล้ว แต่ก็ยังดีนะที่ฉันมีตัวกระบองเพชรอยู่ นี่มันน่ามหัศจรรย์มาก ฟันสีน้ำตาลของเธอก็ด้วย พูดได้น้อยกินได้เยอะ กระบองเพชรของฉันเป็นของจริง เพราะงั้นมันไม่ง่ายเลยที่จะกินนะ แต่ว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว เพื่อที่จะให้ไม่โดนหนามตำฉันต้องโกนมันออกให้หมด ระวังหน่อย มันกระเด็นใส่หน้าฉันหมดแล้ว โทษทีไม่ทันมองนะ ตอนนี้ฉันก็มีกระบองเพชรล้นๆ แต่ทำไมต้องกัดมันด้วยล่ะ เพราะฉันสามารถเอาส่วนที่อร่อยที่สุดของมันออกมาได้ น้ำผลไม้ แถมฉันยังมีหลอดพิเศษสำหรับมันด้วย เออนี่มันห่วยสุดๆ ฉันอยากจิบมันสักหน่อย เอาไหมฉันสิ เอาสิ ดื่มให้หมดเลย โอ้ อี ฉันรู้สึกจะอ้วก ฉันน่าจะบอกเธอว่ามันน่าเสียดสีเอ็นสุดๆ นี่มันคือน้ำผลไม้ที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยลองเลย เย้ ไอโฟนใหม่ ถ้าเธอได้ของจริงงั้นฉันก็ได้ช็อกโกแลตสินะ โอ้ใช่เลย นี่มันช็อกโกแลตร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูนะ นี่คือไอโฟนพับได้เครื่องแรกของโลก แถมยังกินได้ด้วย เธอคิดว่าไอโฟนกินได้ของเธอดีกว่าของฉันเหรอ อ่าฮะ มันเจ๋งแค่ไหนที่เธอสามารถเอาขนมของเธอออกจากโทรศัพท์ได้ ทุกอย่างที่ฉันอยากกินจะออกมาอยู่บนจานเลย ขอฉันลองด้วยได้ไหม
No.
ไม่มีทาง ฉันอยากได้มากกว่านี้
Awesome!
โอ้ฉันไม่อยากกินแมลงสาบอะอเล็กซ์เอาไปสิ ฉันขอโทษที่ปฏิเสธเธอก่อนหน้านี้นะ ขอบคุณมาก เฮ้อแมลงสาบเอ้ย อีน่าขยะแขยงฝันร้ายชัดๆ อเล็กซ์มันอยู่บนหัวเธอน่ะ อะไร ไม่จริง ฉันไม่ยอมให้แกกินฉันหรอก โอ้ค่อยยังชั่ว ฉันอยากลืมว่ามันเกิดอะไรขึ้น มากินกันดีกว่า อร่อย ว้าว บาร์บี้เดี๋ยวนี้สิ มันเป็นกล้องที่ดีมากเลย ถ่ายรูปให้ฉันหน่อย ก็ได้ มันออกมาดูดีมาก ตอนนี้เธอก็ถ่ายรูปให้ฉันได้สิ
Hmm. Okay.
ได้สิ เธอดูตลกมาก หน้าอะไรอะ
Oh, baby!
เป็นไง ขอฉันดูหน่อย
What?
นี่มันเป็นความผิดเธอ ฉันถ่ายให้เธอดีมากเลยนะ โอ้ไม่ใช่เวลาอารมณ์เสีย ฉันได้กล้องที่ทำมาจากช็อกโกแลต เธอเห็นนั่นไหม มันเปลี่ยนแว่นตากันแดดของฉันเป็นช็อกโกแลตอะ บ้ามาก แต่ฉันขอกินมันก่อนนะ เธอไม่แม้แต่จะแบ่งฉันบ้างเหรอ เริ่มไปได้เลยงั้นฉันจะเปลี่ยนรองเท้าของฉันเป็นช็อกโกแลต ว้าวฉันอาจจะมีรองเท้าเทนนิสแค่คู่เดียว แต่มันก็คุ้มค่ามาก ช็อกโกแลตรูปรองเท้าอร่อยจัง ขอฉันกัดคำเล็กๆได้ไหม นะนะเดี๋ยวฉันให้กล้องของฉันเลย
No.
ไม่ไม่เอาอะ งั้นฉันจะขโมยกล้องของเธอ ฉันไม่กล้าหรอก โอ้เกิดอะไรขึ้นฮึฉันไม่ได้คิดมาก่อนเลย แต่ฉันก็ไม่ติดนะ ใครจะรู้ว่าบาร์บี้อร่อยมาก